น้ำยามเช้าที่ป่าไผ่เต็มไปด้วยแสงสีทองอ่อนๆ พี่กันนั่งนิ่งริมลำธาร น้ำไหลผ่านเท้าเบาๆ เหมือนกำลังพูดภาษาเงียบๆของธรรมชาติ หน่องเดินมาด้วยสีหน้าหนักใจ เขานั่งลงเคียงข้าง แต่ยังถอนหายใจไม่หยุด เหมือนเก็บอะไรบางอย่างไว้ในอกมาทั้งคืน พระเซ็นเดินเข้ามาช้าๆ มือถือไม้เท้าเก่าเหมือนทุกวัน แต่ดวงตาใสสงบ ราวกับมองเห็นทุกอย่างก่อนใคร น้องเอ่ยขึ้นทันที พระอาจารย์ครับ ผมสับสนมากเลยครับ ผมเห็นบางคนทำดี แต่เขาก็ยังทุกข์ เห็นบางคนทำไม่ดี แต่เขาดูสงบ พอผมฟังธรรมะเรื่องบรรลุธรรม ผมก็คิดว่าคนจะบรรลุธรรมต้องดี ต้องถูก ต้องสะอาดไร้ตำหนิ แต่ยิ่งคิดผมยิ่งงงครับ ผิดชอบชั่วดี มันเกี่ยวอะไรกับการบรรลุธรรมแน่ครับ พระเซ็นหัวเราะเบาๆ ราวกับคำถามของหน่อง เป็นเรื่องที่มนุษย์ทั้งโลกเข้าใจคลาดเคลื่อนเหมือนกัน ท่านตอบด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย น้าหน่อง ดีชั่วเป็นเรื่องของโลก แต่การบรรลุธรรมเป็นเรื่องของความจริง สองเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลย น้องคิ้วขมวดทันที ไม่ใช่เรื่องเดียวกันหรอกครับ พระเซ็นชี้ไปที่ลำธาร ดูน้ำไหลสินะหน่อง น้ำไม่ได้ดี ไม่ได้ชั่ว แต่มันอยู่ร่วมกับทุกสิ่ง หิน ดิน ไผ่ ปลา โดยไม่ขัดแย้ง ไม่เอาตัวตนไปทับใคร นั่นต่างหาก ใกล้กับการบรรลุธรรมมากที่สุด พี่กันยิ้มก่อนพูดเสริม ตอนพี่พยายามเป็นคนดี พี่เหนื่อยมากนะน้อง พี่คอยกดตัวเอง พยายามไม่ทำผิด พยายามทำถูก ทำดีจนติดดี จนเผลอคิดว่า คนดีต้องเหนือกว่า แต่ใจพี่ยิ่งแข็ง ยิ่งห่างธรรมมากขึ้นเลยค่ะ พระเซ็นพยักหน้า ใช่พี่กัน คนดีที่ติดดี ก็ไกลธรรม คนชั่วที่เห็นความชั่ว ก็ยังเข้าใกล้ธรรมมากกว่า เพราะเขาเห็นตัวตนของตัวเองชัดเจนกว่า น้องตาโตขึ้นเล็กๆ งั้นหมายความว่า ดีชั่วไม่เกี่ยวกับการบรรลุธรรมเลยหรอครับ พระเซ็นตอบช้าๆ แต่หนักแน่น ดีชั่วเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกับโลก แต่การบรรลุธรรมเกี่ยวกับการหลุดจากตัวตน คนดีอาจยังไม่บรรลุ เพราะยังมีฉันดี คนชั่วอาจยังไม่บรรลุ เพราะยังมีฉันชั่ว ตัวตนนั่นต่างหาก คือสิ่งที่ปิดกั้นการเห็นธรรม หน่องนิ่งไป เหมือนความจริงบางอย่างกำลังขยับในหัวใจ เขาพึมพำเบาๆ งั้นการบรรลุธรรม คือการเป็นคนดีใช่ไหมครับ แต่ไม่ติดดี พระเซ็นส่ายหน้าเล็กน้อย ไม่ใช่เลยนะหน่อง การบรรลุธรรมไม่เกี่ยวกับการเป็นคนดี การบรรลุธรรมคือการไม่มีตัวตนที่ต้องเป็นอะไรเลยต่างหาก ไม่มีผู้ทำดี ไม่มีผู้ทำชั่ว มีแต่การอยู่ร่วมโลกอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด เหมือนน้ำ เหมือนลม เหมือนไผ่ ทั้งสามคนเงียบลง เสียงน้ำไหลดังขึ้นชัดเหมือนกำลังเสริมคำสอนเอง พระเซ็นปิดท้ายด้วยเสียงนุ่มลึก อย่าพยายามเป็นคนดี อย่ากลัวเป็นคนชั่ว เพียงมองโลกโดยไม่สร้างตัวตนขึ้นมาในโลก นั่นแหละ เข้าใกล้การบรรลุธรรมที่สุดแล้วหน่องหายใจลึกขึ้น เหมือนยอมรับว่าการบรรลุธรรม ไม่ใช่การเป็นคนดีเหนือกว่าคนอื่น แต่คือการวางตัวตนที่ต้องการเป็นอะไรลง โลกยังเหมือนเดิม แต่ใจของเขาเริ่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ลมสายพัดแผ่วผ่านป่าไผ่จนเกิดเสียงกังวานเหมือนระฆังเบาๆ พี่กันขยับนั่งให้สบายขึ้น ส่วนหน่องยังนั่งนิ่งเหมือนคำพูดของพระเซ็นจากชุดที่แล้วกำลังทำงานอยู่ในใจเขา เขาไม่พูด ไม่ถาม แต่สีหน้าของเขาเหมือนโลกทั้งใบเพิ่งหมุนช้าลงเป็นครั้งแรก พระเซ็นมองหน่องอย่างรู้ทัน ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงนุ่มลึก น้าหน่อง เมื่อครู่เจ้าถามเรื่องดีชั่วกับการบรรลุธรรม ตอนนี้ใจเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง หน่องเงยหน้าขึ้นช้าๆ ผมรู้สึกเหมือน ผมสับสนมาตลอดครับพระอาจารย์ ผมคิดว่าถ้าผมเป็นคนดีมากๆ ผมจะเข้าใกล้ธรรม ผมพยายามไม่ผิด พยายามทำดี แต่ยิ่งทำผมยิ่งรู้สึกว่า ผมกำลังเป็นคนที่ดีเกินไปจนเหนื่อยครับ พี่กันหัวเราะเบาๆอย่างเข้าใจลึก พี่เคยเป็นแบบนั้นเลยค่ะน้อง ทำดีเพื่อเป็นคนดีนี่เหนื่อยที่สุดแล้ว เพราะมันคือการสร้างตัวเราให้แข็งขึ้นเรื่อยๆ แต่ธรรมะแท้คือการสลายตัวตนนะ ไม่ใช่ทำให้มันแข็งเป็นรูปทรงสวยงาม พระเซ็นยิ้มและพยักหน้า ใช่แล้วพี่กัน คนที่ทำดีเพราะความเมตตาใจ กับคนที่ทำดีเพราะอยากเป็นคนดีนั้นต่างกันมาก หน่องถามทันที ต่างกันยังไงครับพระอาจารย์ พระเซ็นชี้ไปที่ใบไผ่ที่ไหวตามลมแล้วพูดว่า ดูไผ่นั่นสิ มันให้ร่มเงา มันให้เสียงสงบ มันอยู่ร่วมกับทุกสิ่ง แต่มันไม่เคยคิดว่า ฉันกำลังทำดี การทำดีของมันเป็นเพราะธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะต้องการเป็นสิ่งใด หน่องฟังแล้วนิ่งไปนาน เหมือนคำว่าธรรมชาติ กระแทกใจเขาจนขยับไม่ออก พระเซ็นพูดต่ออย่างช้าๆ แต่คมเหมือนดาบ ส่วนมนุษย์เมื่อทำดีมักจะสร้างตัวตนขึ้นมาเสมอ ฉันดี ฉันถูก ฉันเหนือกว่า ฉันบริสุทธิ์กว่า ตัวตนนี้ต่างหากคือกำแพงขวางธรรม พี่กันวางมือบนไหล่หน่อง ตอนพี่ติดดี พี่รู้สึกว่าคนอื่นผิดหมด เหมือนพี่อยู่เหนือโลก แต่จริงๆ พี่ห่างโลกมากที่สุด และห่างธรรมมากที่สุดด้วย หน่องก้มหน้าเหมือนยอมรับความจริงบางอย่าง เขาพูดเบาๆ ผมเคยรู้สึกภูมิใจเวลาไม่ทำผิด เคยรู้สึกดีเวลาเห็นว่าคนอื่นทำชั่ว ผมคิดว่าผมสูงกว่า แต่ตอนนี้ผมรู้เลยครับ ทั้งหมดนั้นคืออัตตาที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่การเข้าใกล้ธรรมเลย พระเซ็นยิ้มอย่างอ่อนโยน ถูกต้องนะหน่อง การบรรลุธรรมไม่ใช่การดีจนคนอื่นต้องชม แต่คือการไม่มีผู้ดีให้ต้องภูมิใจ ไม่ใช่การไม่มีสิ่งชั่ว แต่คือการไม่มีผู้ชั่วให้ต้องลงโทษในจิตใจ เมื่อตัวตนหายไป ดีชั่วจะกลับไปเป็นแค่ประสบการณ์ของโลก ไม่ใช่ตัวตนของใคร หน่องเงยหน้ามองลำธาร แววตาของเขาไม่เหมือนเดิม มันนิ่งขึ้น ลึกขึ้น และอ่อนลงพร้อมกัน เขาพึมพำเบาๆ ผมเพิ่งเข้าใจเลยครับ พระอาจารย์ ว่าที่ผมเหนื่อยมาตลอด ไม่ใช่เพราะผมทำดี แต่เพราะผมอยากเป็นคนดี พระเซ็นหัวเราะ เสียงนั้นสั้น แต่ลึกจนไผ่ทั้งป่าสั่นตาม ใช่แล้วนะหน่อง ความดีไม่มีใครทุกข์ แต่ตัวตนที่อยากเป็นคนดีนั่นแหละทำให้ทุกข์เสมอ ผู้บรรลุธรรมไม่ใช่คนดี แต่คือคนที่ไม่ต้องเป็นอะไรเลย จึงอยู่กับโลกได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ป่าเงียบลงชั่วครู่ ก่อนที่เสียงลมจะพัดผ่านอย่างอ่อนโยน เหมือนกำลังยืนยันคำสอนนี้ด้วยภาษาของธรรมชาติเอง ลมเย็นยามสาย พัดผ่านลำธาร เสียงแห่งธรรมชาติประสานกันอย่างเงียบงัน พี่กันนั่งฟังเหมือนฟังบทสวดที่ไม่ต้องมีคำพูด ส่วนหน่องยังนั่งนิ่ง ดวงตาลึกขึ้น ราวกับกำลังเริ่มเห็นอะไรบางอย่างที่ตัวเองไม่เคยยอมรับมาก่อน พระเซ็นเดินเข้าไปนั่งใกล้ๆทั้งคู่ แล้วเอ่ยขึ้นเบาๆ เหมือนกำลังเปิดบทใหม่ของบทเรียนเซนในวันนี้น้าหน่อง เคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางคนทำดีทั้งชีวิต แต่ยังทุกข์ แต่บางคนไม่ได้ดีเด่นอะไร กลับสงบ เหมือนน้ำที่ไม่เคยไหลผิดทาง หน่องพยักหน้า เคยครับพระอาจารย์ ผมยังคิดว่าทำไมคนดีถึงดูเหนื่อยกว่าคนชั่วซะอีก บางคนดีจนไม่มีใครติ แต่พอเขาถูกทำร้ายเพียงนิดเดียว เขาโกรธแรงมากกว่าคนทั่วไปอีกครับ พระเซ็นยิ้มด้วยสายตาที่รู้ลึกเกินจะพูดออกมา เพราะเขาติดดี คนที่ติดดีจะกลัวผิด คนที่ติดดีจะกลัวเสียภาพ คนที่ติดดีจะคอยจับผิดคนอื่น และคนที่ติดดีมักจะทนโลกไม่ได้ พี่กันพยักหน้าอย่างเข้าใจ พี่เคยเป็นแบบนั้นเลยค่ะ บางครั้งพี่ทำดีเพราะกลัวคำว่าไม่ดีมากกว่า ทำดีเพราะใจจริงๆ พอทำดีแล้วไม่มีใครเห็นก็เจ็บใจ พอคนอื่นทำไม่ดี พี่ก็โกรธทั้งวัน หน่องหัวเราะเบาๆ เหมือนผมเลยครับพี่กัน ถ้าทำดีแล้วไม่ถูกยอมรับ ผมจะโกรธทันที แต่ตอนที่พระอาจารย์สอนเรื่องตัวตนเมื่อกี้ ผมเพิ่งเห็นว่าผมไม่ได้ทุกข์เพราะดีหรือชั่วเลย ผมทุกข์เพราะผมอยากเป็นคนดีครับ พระเซ็นพูดต่อทันที ราวกับรอประโยคนี้อยู่ ถูกต้องนะหน่อง ดี ชั่ว เป็นเพียงพฤติกรรมของมนุษย์ แต่ตัวตนที่บอกว่าฉันดี หรือฉันชั่วนั่นแหละ คือสิ่งที่ผูกมัดเจ้าแน่นที่สุด ดีไม่ได้ทำให้ทุกข์ แต่ฉันดีทำให้ทุกข์ ชั่วไม่ได้ทำให้ทุกข์ แต่ฉันชั่วทำให้ทุกข์ พี่กันหันไปมองใบไม้ที่ร่วงลงในน้ำ ใบไม้ไม่ได้ดีหรือชั่ว แต่มันตกลงในน้ำ น้ำก็รับมันไป แล้วใบไม้ก็ลอยตามน้ำอย่างธรรมชาติ มันไม่ได้คิดว่าฉันควรอยู่บนกิ่ง มันไม่ได้กลัวคำว่าตก มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน พระเซ็นยิ้ม ใช่แล้วพี่กัน ผู้บรรลุธรรมไม่ใช่คนดี แต่เป็นผู้ที่ไม่มีตัวตนคอยกำหนดว่าต้องเป็นอะไร หน่องถามด้วยเสียงที่อ่อนลง นั้นคนบรรลุธรรมทำดีไหมครับ พระเซ็นตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งสนิท ทำแต่ไม่ติด ช่วยแต่ไม่ถือ ให้แต่ไม่คาดหวัง เตือนแต่ไม่เอาตัวเองไปตัดสินใคร ทำดีเพราะจำเป็นต้องทำต่อโลก ไม่ใช่เพื่อสร้างตัวตนให้สูงขึ้น พี่กันเสริม เหมือนน้ำค่ะนอง น้ำให้ชีวิตทุกสิ่ง แต่ไม่เคยประกาศว่าตัวเองดี ไม่เคยคิดว่าตัวเองสูงส่ง ไม่เคยเรียกร้องให้ใครขอบคุณ พระเซ็นกล่าวปิดท้าย การบรรลุธรรมคือการอยู่ร่วมกับโลกอย่างธรรมชาติที่สุด ไม่ใช่การเป็นคนดีเหนือโลก ไม่ใช่การเป็นคนชั่วต่ำกว่าโลก แต่คือไม่มีตัวตนที่ต้องอยู่เหนือหรืออยู่ใต้ใคร ลมพัดเบาผ่านท้องฟ้า เสียงน้ำไหลยังคงเดิม แต่ในจิตของหน่อง ตัวตนที่แข็งเริ่มอ่อนลงอย่างช้าๆ เหมือนโลกทั้งใบกำลังสอนว่า ธรรมะไม่ต้องมีผู้ดีหรือผู้ชั่ว มีเพียงผู้ที่เห็นตามจริง โดยไม่สร้างตัวตนเพิ่มขึ้นมา
ลมบ่ายที่พัดผ่านป่าไผ่คราวนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หน่องรู้สึกว่ามันพัดทะลุจิตเขามากกว่าจะพัดผ่านใบไผ่ เพราะในใจเขาเริ่มเห็นบางอย่างที่ไม่เคยคิดจะมองมาก่อนว่า ความดีและความชั่วที่เขายึดถือมาตลอดนั้น ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเข้าใจเลย พี่กันย้ายไปนั่งบนหินข้างลำธาร พระเซ็นยืนอยู่ด้านหลัง ราวกับกำลังทบทวนบทเรียนก่อนจะสอนบทต่อไป ท่านหลับตาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงนิ่ง จนป่าไผ่ทั้งป่าดูเหมือนเงียบลงทันที น้าหน่อง เจ้ารู้ไหมว่าทำไมความดีและความชั่วถึงไม่ใช่เส้นทางสู่การบรรลุธรรม หน่องส่ายหน้าเบาๆ ผมรู้แต่ว่ามันไม่ใช่ แต่ไม่รู้ว่าทำไมจริงๆครับพระอาจารย์ พระเซ็นหันไปมองลำธารก่อนพูดอย่างช้าๆ เพราะความดีและความชั่วต้องมีผู้กระทำ แต่ธรรมะเกิดขึ้นเมื่อไม่มีผู้กระทำเหลืออยู่ หน่องขมวดคิ้ว แต่ถ้าเราไม่มีผู้กระทำเราจะใช้ชีวิตยังไงล่ะครับ เราต้องทำดีเพื่อไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ใช่เหรอครับ พี่กันหัวเราะเบาๆ น้อง คนที่ไม่เห็นตัวเองเป็นคนดี มักจะทำดีได้ง่ายกว่าคนที่พยายามเป็นคนดีนะ เพราะเขาไม่ยึดว่าฉันต้องดี เขาแค่ตอบสนองตามธรรมชาติ เหมือนน้ำไหลลงที่ต่ำ โดยไม่ต้องบอกตัวเองเลยว่า ฉันกำลังทำดี พระเซ็นเสริมทันที การทำดีของผู้บรรลุธรรม ไม่ใช่การสร้างบุญ แต่เป็นการอยู่ร่วมโลกอย่างเหมาะสม เหมือนต้นไม้ให้ร่มเงา เหมือนพระจันทร์ให้แสงในยามคืน ทั้งที่เขาไม่เคยคิดว่าฉันกำลังช่วยใคร หน่องมองลำธารพลางพึมพำ งั้นที่ผมเคยทำดีเพื่อให้คนชม เพื่อตัวเองรู้สึกดี เป็นการสร้างตัวตนขึ้นมาใช่ไหมครับ พระเซ็นพยักหน้า ใช่นะหน่อง ดี ชั่ว เป็นสิ่งที่โลกต้องมี เพื่อให้มนุษย์อยู่ร่วมกัน แต่ตัวตนที่ยึดว่าต้องดี หรือกลัวชั่ว คือต้นเหตุของความทุกข์ เจ้าทุกข์ไม่ใช่เพราะโลก แต่เพราะตัวตนที่เจ้าสร้างขึ้นมาตัดสินโลกต่างหาก พี่กันวางมือลงบนพื้นดิน ลองดูดินสิหน่อง ดินรองรับทุกสิ่ง ทั้งดีทั้งชั่ว ทั้งสวยทั้งสกปรก ดินไม่เคยเลือก แต่มนุษย์เลือกตลอดเวลา เลือกจนเหนื่อย หน่องเงียบไปนาน เหมือนคำพูดนั้นพาเขาไปเห็นตัวเองอีกแบบหนึ่ง
พระเซ็นจึงพูดเบาๆ แต่เหมือนเสียงสะท้อนทั้งป่าไผ่ น้าหน่อง ผู้บรรลุธรรมไม่ใช่คนที่ดีจนไม่มีความผิด แต่คือคนที่เห็นว่า ดีชั่วล้วนเป็นเพียงสมมุติ และวางตัวตนที่ต้องเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลง หน่องถอนหายใจออกมาเบาๆ เหมือนปล่อยบางอย่างที่เขาแบกไว้นาน ผมเพิ่งเห็นเลยครับพระอาจารย์ ที่ผมทุกข์ไม่ใช่เพราะผมดี ไม่พอ แต่เพราะผมพยายามเป็นคนดีที่ไม่ผิดเลยมากเกินไป พระเซ็นยิ้มเหมือนเห็นดอกไม้แย้มบานกลางใจลูกศิษย์ เมื่อเจ้าวางตัวตนลง แม้เพียงชั่วขณะ เจ้าจะรู้ทันทีว่า การบรรลุธรรมไม่ใช่การดีเหนือใคร แต่เป็นการอยู่ร่วมโลกโดยไม่ต้องเป็นอะไรเลย ลมพัดผ่านอีกครั้ง คราวนี้หน่องไม่ได้มองว่าลมนั้นดีหรือไม่ดี เขาเพียงแค่รู้สึกและอยู่กับมันเท่านั้นเอง
แสงเย็นยามบ่าย ทอดผ่านช่องไผ่ เป็นเส้นสีทองอ่อนๆ เหมือนฟ้ากำลังจะปิดบทเรียนของวันอย่างเงียบงัน หน่องนั่งมองลำธารด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่สายตาที่ตัดสินดี ชั่ว ไม่ใช่สายตาที่พยายามเข้าใจหรือวิเคราะห์ แต่เป็นสายตาที่อยู่เฉยๆ กับสิ่งที่ปรากฏตรงหน้า พระเซ็นมองภาพนั้นด้วยความพอใจเงียบๆ ก่อนจะนั่งลงใกล้ทั้งคู่ แล้วเริ่มบทสรุปของ EP นี้อย่างช้าๆน้าหน่อง เจ้ารู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เรียนรู้วันนี้ หน่องถอนหายใจเบาๆ แต่เป็นลมหายใจที่เหมือนปล่อยภาระบางอย่างที่แบกมานาน ผมค้นพบอย่างหนึ่งครับพระอาจารย์ ว่าผมพยายามเป็นคนดีมากเกินไป พยายามจนลืมเป็นมนุษย์ธรรมดา พยายามจนลืมดูว่าใจตัวเองกำลังแข็งและยึดมากแค่ไหน พี่กันยิ้ม ยิ้มแบบที่คนเคยผ่านจุดเดียวกันมาก่อน หน่อง ไม่ต้องเป็นคนดีหรอกค่ะ แค่ไม่เป็นคนที่หลงว่าตัวเองดี ก็พอแล้ว พระเซ็นหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเรียบแต่ลึก เหมือนสายน้ำกระทบหินแล้วไหลต่ออย่างอ่อนโยน ถูกต้องนะหน่อง คนที่ยึดว่าตัวเองดี หนักที่สุด คนที่กลัวว่าตัวเองชั่ว ทุกข์ที่สุด แต่คนที่เห็นว่า ดี ชั่ว ถูก ผิด ล้วนเป็นสมมุติของโลก จะเบา และอยู่กับโลกได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด นองมองท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสี แล้วพูดช้าๆว่า ผมเริ่มเห็นแล้วครับว่า คนบรรลุธรรมไม่จำเป็นต้องดีหรือชั่ว แต่ต้องไม่มีตัวตนที่บอกว่า ฉันคืออะไรเลย อยู่กับโลกได้ โดยไม่ต้องเป็นอะไรในโลกเลย พระเซ็นพยักหน้า ใช่แล้วนะหน่อง การบรรลุธรรมไม่ได้ทำให้เจ้ากลายเป็นคนดี แต่ทำให้เจ้าไม่ต้องเป็นอะไรเลย เมื่อไม่ต้องเป็นอะไร เจ้าก็ไม่ต้องปกป้องอะไร เมื่อไม่ต้องปกป้องอะไร เจ้าก็ไม่เป็นศัตรูกับใคร เมื่อไม่เป็นศัตรูกับใคร เจ้าก็อยู่ร่วมกับโลกได้อย่างสบาย พี่กันลูบใบไผ่ที่อยู่ข้างตัว เหมือนไผ่ค่ะหน่อง ไผ่ไม่เคยอวดว่า ฉันดี แต่ก็ไม่ทำตัวให้เดือดร้อนใคร มันยืนอยู่กับทุกสิ่งอย่างกลมกลืน โดยไม่ต้องมีชื่อเสียงใดๆ นั่นแหละ ใกล้เคียงการบรรลุธรรมที่สุดแล้วหน่องยิ้มอย่างสงบ ยิ้มที่ไม่ได้มาจากความเข้าใจ แต่จากวางความพยายามทั้งหมดลง เขาหลับตาแล้วพูดเบาๆ ราวกับพูดกับตัวเองว่า ความดีไม่พาไปสู่ธรรม ความชั่วก็ไม่ปิดธรรม แต่ตัวตนที่อยากดี และกลัวชั่ว ต่างหากที่ปิดทางธรรมมาโดยตลอด พระเซ็นวางไม้เท้าเบาๆลงบนพื้นดิน เสียงนั้นดังก้องในใจทั้งสามคน จำไว้นะหน่อง ผู้บรรลุธรรมไม่ใช่ผู้เพียบพร้อมด้วยความดี แต่คือผู้ที่วางความเป็นคนดีและคนชั่วลงได้ทั้งหมด เมื่อไม่มีตัวตนเหลืออยู่ เจ้าจะอยู่ร่วมกับโลกได้อย่างอิสระที่สุด ลมสุดท้ายของวันพัดผ่านป่าไผ่ เสียงน้ำยังไหล แต่ในหัวใจของหน่อง ความดีและชั่วที่เคยเป็นกำแพง เริ่มละลายหายไปอย่างช้าๆ และประตูสู่การเห็นธรรม เริ่มเปิดขึ้นในความเรียบง่ายที่สุดของการไม่ต้องเป็นอะไรเลย